ทำแบบนี้ก่อนนอนทุกวันตื่นมาหน้าใสหน้า firm หน้าเด็กเด้งกระชับแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจำเป็นที่ต้องทำความสะอาดผิวหน้าให้สะอาดหมดจดก่อน เพราะถ้าเราไม่ทำความสะอาดผิวหน้าแบบสะอาดหมดจด ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยค่ะกักเก็บสิ่งสกปรกได้ผลสุดท้ายนะคะ ผิวของเราก็จะกลายเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางเพราะสิ่งสกปรกเนี่ยมันตกค้างอยู่บนใบหน้าของเราเคยได้ยินไหมคะผิวสวยเริ่มต้นจากการทำความสะอาดแบบถูกต้อง ธัญก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Deep Cleansing Cream ในการทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ตัวนี้บอกเลยว่า love และรักมาก เพราะว่าเนื้อครีมเนี่ยเป็นเนื้อแบบว่าเนื้อละเอียดแล้วก็นุ่มอ่อนโยนปลอดภัยกับผิวหน้าของเรานะคะ หลังจากนั้นก็ต้องมีการสครับผลัดเซลล์ผิวค่ะ ถ้าผิวของเราเนี่ยรูขุมขนกว้างและผิวหน้าห้อยหย่อนคล้อย เราก็จะมีการผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้หลุดออกก่อนนะคะ ซึ่งสครับของธัญก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ บอกเลยว่าเนื้อละเอียดมาก เนื้อเนี่ยไม่มีเม็ดบีดนะคะ แล้วก็ตัวนี้รับรองค่ะว่าไม่แพ้หน้าไม่พังไม่ระคายเคืองแน่นอน อุปกรณ์ที่ธัญใช้ในการนวดหน้าวันนี้ธัญก็จะมีตัว Jade Roller กับกัวซาค่ะในการนวดหน้านะคะ และที่สำคัญสุดผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการนวดหน้าของธัญก็จะเป็นตัวคอลลาเจนเนื้อเจลแบบนี้นะจ๊ะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ซึ่งแบบว่าตัวนี้เลยเป็นตัวคอลลาเจนบอกเลยว่าคือแบบเลิศสุดๆ เราก็จะเริ่มต้นนะคะ แตะที่จมูกหน้าผากแก้มสองข้าง แล้วก็คางอย่าลืมคอ เกลี่ยให้ทั่ว เกลี่ยให้ทั่วผิวหน้า ตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะ จะเป็นเนื้อเจล จะซึมวืบเข้าผิวของเราเลยค่ะบางท่านที่ใช้แล้วมันซึมวืบเข้าผิวเลยไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าอยากหน้าสวยอยากหน้าเด็กอยากหน้า firm ต้องรักษาโครงสร้างของชั้นหนังแท้ไว้ให้ได้ค่ะ ซึ่งตัวคอลลาเจนตัวนี้มันจะซึมเข้าสู่ชั้นหนังแท้ของเราเลยนะคะ และเราก็ใช้ตัว Jade Roller ค่ะ กลิ้งนวดนวดนะคะ ตามแนว 45 องศาเลาะขึ้นไปค่ะ 3 ครั้ง 2 3 มาที่ร่อง 1 2 3 มาที่ร่องแก้มค่ะ 1 2 3 ตา ท่านี้นะคะจะช่วยนวดผ่อนคลายกล้ามเนื้อบนใบหน้าของเรา จะทำให้กล้ามเนื้อบนใบหน้าของเราแข็งแรงขึ้นนะคะ เริ่มต้นมาที่คาง มุมปาก ถุงใต้ตา เปลือกตา และหน้าผาก มาที่คอค่ะ ท่านี้บอกเลยว่าสบายมากเลยนะ หลังจากนั้นนะคะ ธัญก็ใช้ตัวกัวซาค่ะ เริ่มต้นนะคะ จากกรอบหน้าไป 1 2 3 ลองน้ำหมากลองแก้มเลย ทำแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องทำเยอะ เพราะเราจะทำทุกวัน 1 2 3 ล้อใต้โหนกตรงนี้ 2 3 ถุงใต้ตาค่ะ 1 2 3 แล้วมาบริเวณริ้วรอยรอบดวงตา ตรงนี้นะ ใครที่มีปัญหาเรื่องหนังตาตกห้อยคล้อย มาที่คิ้วค่ะ 1 2 3 แล้วบริเวณหน้าผากตรงช่วงนี้ ถ้าใครคอลลาเจนแห้ง เติมคอลลาเจนนะคะ ทันแต้มคอลลาเจนเข้าไปแล้ว 1 2 ท่านี้จะช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยร่องหน้าผากได้ ริ้วรอยร่องลึกร่องหน้าผาก เส้นละ 3 ครั้ง ใครหน้าผากกว้างอย่างทันเนี่ยทำเป็นคนที่หน้าผากกว้างโหงวเฮ้งรักทรัพย์จ้ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ หัวใจสำคัญที่สุดในการนวดหน้าคือการเดนน้ำเหลือง เราจะต้องมีการเดนน้ำเหลืองทันก็จะแต้มคอลลาเจนลงไปก่อน วิธีการเดนน้ำเหลืองนะคะ ก็เริ่มต้นทันจะใช้บริเวณสันตรงช่วงนี้ ใช้สันมือนะคะ รีด 1 2 3 ร่องน้ำหมากวางลงนี้ 1 2 3 ร่องแก้ม 1 2 3 ถุงใต้ตา 1 2 3 หนังตาตก 1 2 3 และหน้าผาก ทำแบบนี้นะคะ อย่าลืมที่คอ ช่วงแรกจะใช้คอลลาเจนเปลืองนิดนึง เพราะว่าผิวเราเมื่ออายุที่เยอะมากขึ้นนะคะ คอลลาเจนจะลดลงมากขึ้น อายุ 20 ปีคอลลาเจนยังเต็ม 100% แต่หลังจากอายุ 20 ปีคอลลาเจนจะลดลงไปปีละ 1.5% อายุ 30 ปีลดไป 15% อายุ 50 ปีลดไป 50% ใช้มือของเราเก็บอีกรอบหนึ่งในการเดนน้ำเหลือง คอลลาเจนแต้มก่อน ปึ๊บ ใช้มืออย่างนี้นะคะ 1 2 3 4 5 สันมือ 1 2 3 4 5 ร่องแก้ม 1 2 3 4 5 แล้วมาที่คิ้ว หน้าผาก หน้ายกคิ้วยกขึ้นเลย เพียงแค่นี้เอง หน้าคุณก็จะเรียว หน้าจะเด้ง หน้าจะ firm ได้ด้วยเทคนิคนี้นะคะ ลองไปใช้ดูกันค่ะ ท่านไหนอยากหน้าสวย อยากหน้าเด็กแบบไม่ต้องพึ่งศัลยกรรม ใช้อุปกรณ์เพียงแค่ 5 ชิ้นเท่านั้นนะคะ มี cleansing scrub และคอลลาเจน jade roller และกัวซาเซตเดียวจบยกทั้งหน้า ท่านไหนสนใจพิมพ์คำว่าสนใจได้เลย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้ค่ะ อยากหน้าสวยอยากหน้าเด็กต้องใช้เซตเดียวจบยกทั้งหน้า ยกจริงๆ